ไปดูรถขับ ไปดูเลยนะ
ชีวิตลองมาถึงจุดที่ผมได้
ได้ได้ได้ นะไปเลยเอาไปไปแบ่งแบ่งทีมกันไปหารถพี่หนึ่งป้า วนดูรถนะรถเช่าก่อนนะบกสด้วย นะเดี๋ยวตรงนี้พี่ดูเอง ก่อน ก่อน
ไปถึง
เบา
ภูเก็ตภูเก็ต โอ้ยบังตื้อบังตื้อไปกัน
แจ้งถ่ายแจ้งถ่ายตำรวจทุกนายที่วสี่บริเวณแพปอแฝงภารกิจที่ไม่ได้คือตรงนี้มันเป็นน้ำมันก็เดินออกได้ต้องเข้าใจว่าคนนี้อ่ะ
คนนี้มัน
อันนี้ลองนะคือขึ้น
มันมันออกไกลรอบนี่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ไปจะโน้มันไอ้แบบล็อกเลยนะนู้น
จำได้ใช่ไหม
ว่าในร้านมีกล้องกี่ตัว
อ๋อแต่กล้องจับได้ใช่ไหมหน้า
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าที่ร้านอ่ะเป็นประตูรีโมทไงคะ
กล้องจับได้เมื่อเมื่อวันไหนเมื่อวานเมื่อวันซืน
เมื่อวานมาสองวันติดอะค่ะ
สองวันกล้องยังเรายังไปเอาได้
เพราะว่าทองก็เป็นลายลายเดียวกันแต่ว่าคนที่เข้ามาคือคนละคนกัน
เอาที่นี่รับรับซื้อทอง
ไม่ไม่รับค่ะไม่รับ
วันแรกไอ้ทองบอกเรา ตอน
แค่สวัสดิ์อนอยู่ได้ไหม
เดินเข้ามา
ผมขออีกรูปหนึ่งเดี๋ยวไปแล้ว
เสร็จแล้วของข้างหลังมานะครับ
ไปกลับบ้านได้ตัวตายแล้วแล้ว รับร้านตัวตายแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่รู้โดนขนาดไหนน่าจะบาดไม่น่าจะบาดน่าจะกระจกต้องใช้ค้อน
แล้วโอ้
เห็นภาพ เห็นหน้าสั้น
ต้อง
อยู่นี่
ก็ เราอยากรู้ว่ามีพาสปอร์ตของ พม่าหนึ่งคน
เรายังไม่ได้พาสปอร์ต เรายังไม่ได้พาสปอร์ตเรารู้เราเรารู้เราลงให้จบเดี๋ยวเราจะ
มันมองยากว่าเลือดหรือสีเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญนักข่าว
โอเคครับผมเอาไปเอา
ลูกเมียค่ะลูกเมีย เอ่อ เอ่อเช็คให้หน่อยว่าใครเป็นนายจ้าง ยา และเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านที่บอกว่ามันใช้ใช้บ้านเขาอ่ะ
คนเขาไม่ไม่ขายของเขาไม่ได้เขาจะเป็นคนส่งคนที่เดียวกัน แต่ที่คนที่เส้นเส้นเส้น นี่เดี๋ยวผมจะไปตามที่ตามเข็มต่างๆว่ามันอยู่ให้ตัวเขามาปี
ต้องหน้าผักบัว
แล้วข้างล่างมีอะไรอีกวะ
ไม่ไม่ย้ายไม่ย้าย
มันทำหล่น
ข้างหลังไปออกนู่นเลยออกไปนู่นเลย ออกไปคิดไม่ได้เลยไปคิด
ที่เดินออกไปบางคนอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ เป็นมีรอยเดินอาจจะเดินผ่านตรงนี้ออกไป
เพราะมันมีรอยเท้าเดิน
มีไหมเรือเล็กๆอ่ะเรือ แน่นอนว่ายังเมื่อกี้ได้หมดยัง
เนี่ยได้มาเส้นผมลงไปเองเนี่ย
เอาตรงมาเลยตรงมาเลย
ไปได้หมด
เพราะว่าผมลงไปตอนแรกผมเห็นเป็นปืน เอา พอลงปืนก็เจอแบบนี้ แล้วก็แล้วก็ผมก็ มองไปแล้วก็เห็นออก แล้วก็อธิบายเท้าไป
ไปอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อมันคืออย่างนี้มันเข้าไปยังมันเข้าไป
ไม่มันเข้าไม่ได้ตรงนี้มัน
ไม่พี่พี่รู้แต่ว่า ไม่ก็เพราะว่าอย่างนี้อยากให้เคลียร์ว่าไอ้เนี่ยมันไปยังไงว่ามันต้องเอาเรือเนี่ยนั่ง
เพราะว่ามันมีรอยเท้าต่อที่ต่อหม้อ ที่ที่ที่ตรงคาน
เพราะปกติเนี่ยคนมันไม่อุตริเนี่ยมันไม่เดินลงไปหรอกตามตามปกติ ใช่ไหม รอยเท้ายังคือรอยที่มันยังสดๆอยู่ใช่ไหม
เป็นไปได้ไหมแต่ว่ามันลงมันลงจากห้องไปตรงนั้น